พุ้น เจ้าเห็นบ่ เห็ดดอกกะหล่ำ เห็ดดอกกะหล่ำเพิ่นขึ้นเองอยู่ข้างต้นสนนี่ล่ะ ต้นสนนั่นเป็นต้นสนเก่าดอก มันตายแล้ว ตัดมันลงแต่หลายปีพุ้น พุ้นน่ะ งามงามจ้ะ มาจ้ะ สิพาหมู่เจ้ามาตัดเอา ขึ้นหม่องเก่าซุปีจ้ะ ปีที่แล้วก็ขึ้นหม่องนี้ล่ะ อุ้ย เห็ดดอกกะหล่ำซื่อเพิ่น โอ้ย ข้อยตัดต่ำโพดจ้ะ ตัดต่ำโพด มันเป็นอันขี้ฝุ่นขี้ฝอยบ่นี่ มันก็เป็นแข็งๆ เพิ่นสิคล้ายๆ เห็ดหูหนูขาวเด้อจ้ะเด้อ เห็ดอันนี้ เวลากินเคี้ยวมันสิกรุบๆ กรอบๆ คือเห็ดหูหนูขาวบ้านเฮานั่นจ้ะ เอาไปผัดกะเพรา เอาไปกินกับสุกี้ก็แซ่บจ้ะ นี่ ลักษณะเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ ข้อยบ่ได้ไปหาในป่าเด้อ ซุปีข้อยก็สิได้แต่อยู่นี่จ้ะ ในป่าข้อยบ่เคยไปส่อง อุ้ย เสียงลมตึงๆ งามๆ จ้ะ เอาไปผัดกะเพราก็แซ่บ อุ้ย เห็ดหูหนู คือเห็ดหูหนูขาว ซื่อเพิ่นว่าเห็ดดอกกะหล่ำเนาะ ข้อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดดอกกะหล่ำ เพิ่นคล้ายๆ ดอกกะหล่ำ นี่จ้ะ เวลาไปล้างก็ล้าง ทำความสะอาดหลายๆ น้ำนี่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นซอกเป็นรูจั่งซี้นี่ ขี้ฝุ่นมันเข้าไป พุ้นน่ะ ดอกเดียวเด้นี่ ช่อเดียว ตัดออกจ้ะ อันนี้มันแข็ง ปีใหม่ปีหน้าเพิ่นก็ขึ้นหม่องเก่าคือเก่าจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าแดดดีๆ สวยๆ ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเก็บเห็ด แต่ว่าตอนนี้ข้อยมาเอาไปเฮ็ดกับข้าวเช้าก่อนจ้ะเนี่ย ข้อยสิไปผัดกะเพราบ่ นี่จ้ะ งามๆ เลย เนี่ยมันสิเป็นคือเห็ดหูหนูบ้านเฮานี่แหมนี่ ลักษณะผิวมัน ข้างในมันเนาะ ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็สิเอาไปต้มก่อนจ้ะ เอาไปต้มก่อนจั่งมาเฮ็ดกับข้าวเนาะ เสร็จแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยจ้ะ มื้อนี้ก็สิผัดเป็นผัดกะเพราเนาะจ้ะ แต่ว่าไปร้านเอเชียมามื้อวานนี่ ไปซื้อใบกะเพรามันบ่มีเนาะ เพิ่นว่ามันหมด ก็เลยสิใช้เป็นอันผงใบซิลิคุมนะจ้ะ บ้านเฮาก็สิว่าคล้ายๆ ผักอันโหระพาแห้งนะจ้ะ ใบโหระพาแห้งเนาะ ดัดแปลงไปละจ้ะ มื้อนี้ก็สิผัดใส่เนื้อ เป็นเนื้อสับเนาะ เป็นเนื้อกวางสับ เฮ็ดแล้วก็ต้องซิมแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว